สวัสดีครับ ผมซินแสหลี่หมงนะครับ วันนี้ก็กลับมาไลฟ์พยากรณ์ดูดวงอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เป็นช่วงสุดสัปดาห์ก็คือเป็นวันศุกร์นะครับ ก็แล้วเป็นวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ก็อยากจะบอกว่าวันนี้ผมจะพยากรณ์ผู้ที่เกิดประจำวันนะครับ ก็คือมีวันอาทิตย์นะครับวันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ พฤหัส ศุกร์ และก็วันเสาร์นะครับ พุธนี่ก็คือพุธกับรวมกับพุธกลางคืนไปเลยนะครับ ก็เพราะว่าเพื่อเป็นความสะดวกนะฮะ เพื่อความรวดเร็วด้วยนะครับผม คนไหนตามไม่ทันจริงๆก็ฟังย้อนหลังนะครับ คนไหนอยากจะได้เลขเด็ดเลขเด่นนะครับ ในช่วงกลางเดือนที่จะถึงนี้เป็นของเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็ ช่วย แชร์บทความนะครับใน เพจนะครับ แล้ว สักสองบทความนะครับแชร์นะฮะไปตามกลุ่มต่างๆหรือก็หน้าวอตัวเองก็ได้เฟซส่วนตัวประมาณนี้นะครับแล้วคุณก็มารับเลขเด็ดใน inbox นะครับผมก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละท่านนะครับถ้ายังไงก็ขอขอบคุณไว้ณตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวผมกำลังจะพยากรณ์นะครับแต่รอจำนวนคนเข้ามาในระดับหนึ่งก่อนนะครับ ก็ ก่อนอื่นก่อนใดก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับทุกๆท่านนะฮะ การแชร์เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าพยายามหาแชร์ที่เกี่ยวข้องกับดูดวงนะครับอย่าไปแชร์ใน ส่วนที่ไม่เกี่ยวกับดูดวงไม่เช่นนั้น เฟซคุณอาจจะมีสิทธิ์โดนแบนได้นะครับอันนี้เราต้องบอกไว้ก่อนนะฮะเพราะว่ากฎระเบียบของกลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยในเฟซเนี่ยเขามีกฎระเบียบเขาอยู่นะฮะ ถ้าเราจะแชร์ก็ต้องเลือกเกี่ยวข้องกับดูดวงนะฮะหรือไม่ก็เกี่ยวกับพวกเลขเด็ดอะไรต่างๆพอได้ที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาสาระนะฮะตรงนี้ถึงจะมี ประโยชน์และก็ไม่ส่งผลกระทบต่อเฟซของคุณด้วยอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะฮะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวผมกำลังจะ อ่า ไอ้นี่นะครับเดี๋ยวกำลังจะ ไลฟ์แล้วนะครับคนไหนแชร์ไปแล้วเนี่ยช่วยไปทักที่ inbox ส่วนตัวผมด้วยนะครับในเพจนะครับไม่ใช่ อ่าส่วนตัวนะฮะไปในเพจนะครับก็ไปทักใน inbox แล้วก็ cap ให้ดูนิดนึงนะครับแต่ว่าหลังจากไลฟ์ก่อนนะครับหลังจากไลฟ์สดเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมกำลังจะเริ่มนะครับกำลังจะเริ่ม นะครับของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เป็นอันดับแรกก่อนนะฮะ นะครับ คนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยนะครับ กับเรื่องที่ผิดหวังเนี่ยตอนนี้กำลังจะกลับมาสมหวังแล้วนะครับในช่วงของปลายสัปดาห์นี้จนถึงต้นสัปดาห์หน้าเพราะเราจะพยากรณ์ตั้งแต่วันนี้ จนถึงต้นสัปดาห์หน้าก็คือประมาณวันจันทร์อังคารไม่เกินประมาณนี้นะครับประมาณ สามสี่ วันเนี้ย ความรักที่คุณมีปัญหาอยู่จะกลับมาคืนดีนะครับจะกลับมาคืนดีผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ปัญหาทุกอย่างจะออกในทางที่ดีขึ้นและคนไหนที่ยังโสดอยู่จะมีเกณฑ์นะครับจะได้พบคนที่ถูกใจ นะครับจะพบเจอคนที่ถูกใจนั่นเองนะครับสิ่งที่ผิดหวังจะกลับได้กลับคืนมาหรืออีกเรื่องหนึ่ง คุณ กำลังหาของที่เคยหายไปตั้งนานในช่วงของสุดสัปดาห์นี้มีเกณฑ์นะครับมีเกณฑ์จะได้กลับคืนกลับมาก็ได้นะครับแล้วอย่างหนึ่งเรื่องของการเงินจะดีขึ้นและมีเรื่องของเสน่หากับเพศตรงข้ามนะครับคุณอาจจะได้เรื่องของการได้รับการช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกินรู้สึกว่าเมื่อก่อนเครียดแต่สัปดาห์นี้คุณจะดีขึ้นนั่นเองนะครับ คนไหนแชร์บทความในดูดวงหรือในไลฟ์สดสักสองบทความคุณจะได้รับเลขเด็ดนะครับแต่ต้องไปทักที่ inbox ในเพจนะฮะ วิธีเสริมดวงนะครับให้ไปไหว้เทพที่เกี่ยวกับเรื่องของเสน่หาและจะเป็นการดีนะครับ เช่นนะครับ เทพทันใจก็ได้นะฮะเกี่ยวกับเรื่องของสาลิกาเอ่อถ้ามีเกี่ยวกับเรื่องของ ด้านการเสน่หาต่างๆนะครับคุณก็จะได้เรื่องดีๆเกิดขึ้นนะครับลองไปหาดูนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเสน่หาต่างๆเช่น เอ่อถ้าคุณมีความเชื่อลองไปหาพวกสาลิกาลิ้นทองอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์และจะดีนะครับแต่ถ้าเป็นเทพนะครับก็เน้นเกี่ยวกับเรื่องของพระพิฆเนศและจะดีในช่วงของคนที่เกิดวันอาทิตย์นั่นเองนะครับแล้วก็ไปไหว้วัดที่อยู่ แดนไกลที่อยู่ตามแหล่งแม่น้ำและจะเป็นการเสริมดวงคุณด้วยนะครับสิ่งที่ผิดหวังจะกลายเป็นสมหวังนั่นเอง ต่อมาผู้ที่เกิดวันจันทร์แล้วนะครับ คนไหนตามไม่ทันจริงฟังย้อนหลังได้นะครับ เอาละ คนที่เกิดวันจันทร์นะครับคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยตอนนี้คุณอย่าติดประมาทนะครับว่า ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณตั้งใจเต็มที่แล้วระวังต้องเน้นนะครับในช่วงของต้องระวังอยู่ๆจะมีงานล้นมือเกิดขึ้นจากที่เงียบเหงาแล้วคุณจะแพลนไปเที่ยวดันจังหวะมีงานเข้ามาคุณต้อง เอ่อ ก่อนที่คุณจะคิดแพลนในช่วงสุดสัปดาห์เนี่ยคุณลองไล่ถาม ลูกค้าคุณก่อนว่าจะมีคนสั่งอะไรคุณหรือเปล่าหรือเจ้านายคุณไม่ใช่อยู่ๆคุณกำลังจะไปดันมีงานมานะครับเราอย่าประมาทคนที่เกิดวันจันทร์นะครับ อย่าเพิ่งรีบด่วนสรุปว่าวิเดี๋ยวเราจะรีบไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่เพราะว่าเริ่มเปิดเมืองแล้วแต่ว่าอยู่ๆเจ้านายคุณอาจจะ มีงานเข้าให้คุณต้องทำได้เคลียร์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คนไหนงานคุณเงียบๆอยู่ในช่วงของ ปลายสัปดาห์นี้จนถึงสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีงานมากขึ้นนะครับจากทุกทีเงียบเหงา จะกลายเป็น มีงานเยอะและจะทำให้คุณเหน็ดเหนื่อยนะครับคนไหนที่มีภาระอยู่ ยอมรับแหละว่ามันจะหนักหน่อยนะครับจะหนักหน่อยในช่วงของเวลานี้นะครับ วิธีเสริมดวงนะครับให้ไปหาวัดที่อยู่ เอ่อเขาเรียกว่าอยู่ตาม ที่สูงเช่นอยู่แถวเอ่ออยู่บนยอดเขาเลยก็ยิ่งดีนะครับจะทำบุญนะครับไปอยู่แห่งที่มันเป็นป่าหรืออยู่บนเขาได้ยิ่งดีวัดนะฮะแล้วก็ให้พยายามทำทาน กับสัตว์นะครับจรจัดเช่นหมาแมวนะครับเป็นต้นนะฮะ แล้ว ความรับผิดชอบที่คุณทำอยู่เนี่ยถ้าคุณเป็นคนมุ่งมั่นเดี๋ยวคุณจะได้รับผลสำเร็จนะครับผลสำเร็จแน่นอนนะครับ อย่างที่บอกไป ต้องคุณมุ่งมั่นตั้งใจสักหน่อยนึงแต่ว่าอย่าติดประมาทว่าอุ๊ยไม่ค่อยมีงานเลยเดี๋ยวจะแพลนไปเที่ยวอันนี้ต้องไล่เลียงถามเจ้านายคุณก่อนและหรือไม่ก็ลูกค้าคุณก่อนนะครับก่อนที่คุณจะไปไหนไม่เช่นนั้นอยู่ๆเดี๋ยวงานจะมานะครับผมอันนี้วิธีเสริมดวงก็คือให้นะครับ ให้ ทานสัตว์ต่างๆหรือไม่ก็ไปวัดที่อยู่บนแถวเขาหรือตีนเขาหรือเอ่ออยู่ที่มันอยู่ที่สูงนะครับแล้วจะเป็นการดีนะครับไปทำบุญไป สักการะไปไหว้นะครับแล้วจะเป็นการเสริมดวงของผู้ที่เกิดวันจันทร์นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมขอผ่านคนเกิดวันจันทร์ไปนะครับ ต่อมาคนที่เกิดวันอังคารแล้วนะครับ คนไหนอยากจะได้เลขเด็ดเลขเด่นในช่วงของกลางเดือนนี้ เลขเกี่ยวกับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับแต่เป็นเรื่องของ ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็เป็นความต้องการของส่วนบุคคลด้วยนะครับตรงนี้ก็แชร์บทความไปให้ผมสักสองกลุ่มหรือ หน้า วอลตัวเองก็ได้นะครับในเพจของเอ่อในในเฟซของตัวเองก็ได้นะครับคุณก็มารับเลขเด็ดใน inbox ได้นะครับ โอเคแหละผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับผู้ที่เกิดวันอังคารแล้วนะครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับ ช่วง ปลายสัปดาห์นี้จนถึงสัปดาห์หน้า คุณจะมีเรื่องที่รู้สึกอบอุ่นใจมากขึ้นกับเรื่องพี่น้องกับครอบครัวถ้าเกิดมีการทะเลาะวิวาทกันไม่ค่อยสามัคคีกัน จะกลับมาดีกันนะครับรวมไปถึงคนไหนมีปัญหาในที่ทำงานอยู่กับคนที่เป็นศัตรูคุณหรือมีการแข่งขันกันในเรื่องของหน้าที่การงานจะกลายศัตรูจะกลายเป็นมิตรนะครับ ศัตรูจะกลายเป็นมิตร หรือคนไหนไม่มีศัตรูเลย คุณจะได้มิตรเพิ่ม จะได้มิตรสหายเพิ่ม รวมไปถึงคุณจะได้รับการอุปถัมภ์จากเจ้านายคุณ แต่ถ้าเกิดคุณคนไหนทำงานธุรกิจส่วนตัวคุณจะได้ลูกค้ามากขึ้น หรือลูกค้า แนะนำลูกค้ามาให้เราอีกเพิ่มอีกทีหนึ่งนะครับ แล้ววิธีเสริมดวงนะครับ ในกลุ่มนี้พยายาม ติดต่อ เอาใจใส่ ลูกค้าของตัวเองให้มากและจะเป็นการดีนะครับ แล้วสุดสัปดาห์นี้พยายามไปไหว้วัดสักสามที่ในแหล่งแถวแถวบ้านคุณสักสามวัด นะครับ และจะเป็นการดีนะครับ และจะเป็นการดี คือไปสักการะไปไหว้ก็ยังดี ดวงคุณก็ได้เปิด ได้รับโชค ได้รับทรัพย์ ได้รับการอุปถัมภ์ด้วยนะครับ กับผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับ พยายามให้อาหารนกก็จะดีนะครับ อาหารนกนะฮะ นะครับ หรือไม่ถ้าเกิดคุณอยากจะมีโชค คุณจะได้โชคกับเด็กนะครับ เด็กเล็กไม่เกินห้าขวบ ถ้าเกิดคุณมีลูกมีหลาน พาลูกพาหลานไปไหว้พระด้วย และคุณจะมีโชคเข้ามานะครับ หรือไม่ก็พาผู้หลักผู้หลักผู้ใหญ่ไปทำบุญตามวัดสักสามที่ในช่วงของสุดสัปดาห์นี้ และจะเป็นการเสริมดวงของผู้ที่เกิดวันอังคารนั่นเองนะครับ โอเคแหละ ผมขอผ่านไปนะครับ กับผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับ ต่อมาคนที่เกิดวันพุธและก็พุธกลางคืนนะครับ พุธกลางวันและก็พุธกลางคืนเนี่ยในช่วงของสัปดาห์นี้ปลายสัปดาห์จนถึงสัปดาห์หน้ามีเรื่องตัดสินใจบางอย่าง ที่ หาจุดลงตัวไม่ค่อยเจอ เหมือนมีความสับสน เหมือนเรามีเงินอยู่ก้อนหนึ่ง นะครับ หรือเรามีหนี้หลายกอง แต่เราไม่รู้จะเริ่มต้นจุดไหนแก้อะไรก่อนนะครับ คนกลุ่มหนึ่งผู้ที่เกิดวัน พุธกลางวันกับพุธกลางคืนเนี่ยกลุ่มหนึ่งจะมีหนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ กลุ่มหนึ่งจะมีหนี้อีกกลุ่มหนึ่งจะมีเงินแต่มีเงินที่ไม่ได้เยอะมาก แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดี กลัวจะสูญเสียไปมากกว่าเดิม พูดง่ายๆว่า คุณไม่ค่อยมั่นใจตัวเอง เพราะว่าที่ผ่านมาคุณรู้สึกล้มเหลวในสิ่งที่ผ่านมาทำให้คุณรู้สึกโลเลว่าจะเริ่มอะไรก่อนอะไรทีหลัง ผมแนะนำว่า หยุดคิดไปก่อนนะครับ ในช่วงของต้นสัปดาห์หน้าค่อยมาวางแผนใหม่นะครับ ต้องพยายามไปอยู่แหล่งแม่น้ำนะครับไปนั่งสมาธิ ไปหาแหล่งสวนหย่อม นั่งสมาธิเนี่ยพยายามนั่งอยู่ที่บ้าน นะครับแต่หาตรงที่มัน โปร่งโล่งสักหน่อยในส่วนของบ้านนะครับส่วน ถ้าเราจะไปข้างนอกเราก็ไปนั่งเล่นตามแหล่งที่อยู่เป็นแหล่งธรรมชาตินะครับไป พักผ่อนหย่อนใจเรื่องของอารมณ์ตัวเองเดี๋ยวคุณจะได้มิตรใหญ่หรือผู้หลักผู้ใหญ่ ถ้าคุณมีพี่สาวด้วยจะยิ่งเป็นผลดีนะครับเดี๋ยวคุณจะได้รับการอุปถัมภ์ได้รับการช่วยเหลือในเรื่องของทางออกที่เกิดขึ้นนะครับเช่นคนไหนมีเงินอยู่แต่ยังคิดอะไรไม่ออกเดี๋ยวคุณจะได้รับการชี้แนะคนไหนที่มีหนี้สินอยู่คุณอาจจะได้รับการอุปถัมภ์ได้รับการแบ่งเบานะครับกับผู้ที่เกิดวันพุธและก็พุธกลางคืนนะครับแล้ว ถ้าจะไปทำบุญนะครับหาวัดที่อยู่ตามสวนแหล่งที่เป็นธรรมชาติต่างๆนะครับสวนตามไร่นาอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณจะมีโชคเข้ามานะครับผม ต้องไปสักการะสักหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวคุณก็จะดวงเปิดในทางที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสแล้วนะครับคนไหนตามไม่ทันจริงๆนะครับตามไม่ทันจริงก็ฟังย้อนหลังได้หลังจากไลฟ์สดนี้เสร็จคุณก็ฟังย้อนหลังได้นะครับ คนที่เกิดวันพฤหัส ตอนนี้ กำลังจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นจะมีผู้ที่นำเสนอสิ่งต่างๆถ้าเกิดคนไหนตกงานอยู่หรือมีงานอยู่แล้วคุณกำลังจะมีงานจ็อบเข้ามานะครับแต่ คุณกำลังจะมีเรื่องดีๆแต่เราต้องพยายามทำทานก่อนถ้าเกิดในช่วงของสุดสัปดาห์นี้ ถ้าเกิดคนไหนงานเงียบๆหรืองานมีน้อยให้พยายามทำทาน ทำบุญทำทานแต่เน้นทำทานไว้ก่อนแต่ถ้าเราไม่ค่อยเห็นคนละแวกถิ่นเรา บางทีเราก็กลัวว่าไปให้กับคนที่ เขาไม่ได้มีปัญหามากอะไรอย่างเงี้ยผมแนะนำว่าวิธีการ ก็คือเข้าวัดแล้วก็ไปหยอดตู้นะครับตู้ในวัดนะครับที่รับบริจาคนะครับอันนี้ก็เป็นการ ทำการเสริมดวงอีกทางหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวดวงคุณก็จะดีขึ้นแล้วคุณจะดีมีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับสิ่งที่คุณกำลังตัดสินใจอะไรอยู่เดี๋ยวคุณจะสำเร็จนะครับกับผู้ที่เกิดวัน พฤหัสนะครับ คนไหนจะมายืมตังคุณหรือคนไหนจะมาทวงเงินคุณคุณ อย่าเพิ่งรีบสรุปนะครับถ้าเกิดคนไหน มายืมเงินคุณเนี่ยคุณบอกว่าตอนนี้เราจะต้องมีเรื่องการใช้จ่ายอยู่แต่คนไหนมาทวงเงินคุณอยู่ คุณก็ต้องบอกว่าขอเวลาสักหน่อยนึงเดี๋ยวคุณจะมีทางออกนะครับ คนไหนมีงานอยู่แล้วเดี๋ยวกำลังจะได้งานเพิ่มนะครับส่วนคนไหนที่ตกงานอยู่เดี๋ยวกำลังจะมีงานเข้ามาแต่ตัดสินใจไม่ถูกว่าจะทำงานไหนกันแน่อะไรประมาณนี้นะครับแต่เดี๋ยวทิศทางจะออกมาดีในช่วงของต้นสัปดาห์หน้านะครับวิธีเสริมดวงพยายามไปที่วัด นะครับ แล้วนำปัจจัยเนี่ยมีน้อยให้น้อยมีเยอะให้เยอะนะครับไปถวายเกี่ยวกับเรื่องของ ช่วยวัดเกี่ยวกับเรื่องของค่าน้ำค่าไฟ นั่นแหละครับก็เป็นส่วนหนึ่งของการเสริมดวงด้วยเช่นกันนะครับ แล้วถ้าเกิดคนไหนมีปัจจัยที่เยอะก็ไปทำสังฆทานในช่วงของ ปลายสัปดาห์นี้จนถึงต้นสัปดาห์หน้าแล้วเดี๋ยวดวงคุณจะดีขึ้นนั่นเองนะครับหรือให้ทานนะครับให้ทานสัตว์ก็ได้ให้ทานผู้ยากไร้ก็ได้นะครับตรงนี้จะเป็นการเสริมดวงคุณเป็นอย่างดีนะครับโอเคแหละผมขอผ่าน คนเกิดวันพฤหัสไปนะครับเอาละ เข้าสู่คนที่เกิดวันศุกร์แล้วนะครับผม คนที่เกิดวันศุกร์เนี่ย เหมือนจาก ร้ายจะกลายเป็นดีถ้าเกิดคนไหนป่วยอยู่ จะหายป่วยหรือคนในบ้านคุณเจ็บป่วยอยู่จะกลับมาฟื้นในทางที่ดีขึ้นนะครับคือจากร้ายจะกลายเป็นดีนะครับมันจะเป็นหนักเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยนะครับของผู้ที่เกิดวันศุกร์นั่นเองนะครับรวมไปถึงคนไหนที่มีปัญหา ในครอบครัวนะครับจากร้ายจะกลายเป็นดีนะครับแล้วก็พยายาม พยายามพาครอบครัวไป เอ่อเขาเรียกว่าถวายโลงศพและจะเป็นการดีนะครับและทำให้ชีวิตครอบครัวมีแต่ความสุขกับผู้ที่เกิดวันศุกร์นั่นเองนะครับ สิ่งร้ายๆจะหายไปนะครับคือพูดง่ายๆว่าคนที่เกิดวันศุกร์เคราะห์ร้ายที่ไม่ดีผ่านไปแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงปลายสัปดาห์นี้กับต้นสัปดาห์หน้าจะมีเรื่องที่ดีๆเกิดขึ้นนะครับเขาเรียกฟ้าหลัง ฝนนะครับเดี๋ยวฝนหมดแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวจะมีเรื่องดีๆเข้ามาและให้เราสบายใจ มากขึ้นนั่นเองคนไหนตกงานอยู่เดี๋ยวกำลังจะได้งานกับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับคนไหนที่มีปัญหาอยู่ทุกอย่างจะกลายเป็นดีนะครับ คุณจะมีโชคกับที่อยู่อาศัย นะครับบ้านเลขที่คุณอาจจะให้โชคกับคุณนะครับในช่วงของกลางเดือนที่จะถึงนี้รวมไปถึงคนไหน ที่ มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะศาลบรรพบุรุษนะครับลองไปไหว้นะครับคุณจะได้โชคจากบรรพบุรุษนะครับผมก็ลองดูนะครับแต่ ถ้าเกิดคนไหนมีความสุข เริ่มมีความสุขแล้วพยายามพาครอบครัวไปทำบุญแล้วก็พาไปเลี้ยงอาหารกันหน่อยและจะเป็นการเสริมดวงในครอบครัวของคุณด้วยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นความเชื่อนะครับแต่ทำแล้วรู้สึกดีแล้วกันนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับก็จากร้ายจะกลายเป็นดีขึ้นนั่นเองของผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับ ก็ไปพยายามพาครอบครัวไปถวายโลงศพและจะดีนะครับ ร่วมกันทำบุญนะครับ เอาละนะครับ วันเสาร์แล้วนะครับวันเสาร์แล้วนะฮะ วันเสาร์เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่า ขอให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจในการหารายได้แบบสุจริตนะครับคุณจะประสบความสำเร็จคุณอาจจะมีสิทธิ์ได้สองชั้นสองเด้งนะครับเดี๋ยวงานจะเข้ามาด้วยความซื่อสัตย์และมีคุณธรรมนะครับผู้ที่เกิดวันเสาร์ขอให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจทำดีและชีวิตคุณจะออกมาดีกับผู้ที่เกิดวันเสาร์เดี๋ยวคุณจะกำลังจะมีงานเข้ามานะครับในช่วงของสุดสัปดาห์นี้ถ้าเกิดคนไหนพอมีเวลานะครับพยายามไปทำบุญ ที่คุณ ตั้งปฏิฐานเอาไว้ อาจจะอยู่ไกลหน่อยหรือคุณไปบนบานศาลกล่าวที่ไหนให้รีบไป ทำได้เลยนะครับไปในแหล่งที่คุณตั้งปฏิฐานเอาไว้นะครับอย่ารอว่าจะต้อง ตามที่ตัวเองพูดไว้ทำก่อนก็จะดีกว่านะครับจะได้ไม่ต้องมาติดสินบนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวงานคุณจะเยอะและเงินคุณก็จะได้เป็นสองเท่าในสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับวิธีเสริมดวงให้ไปไหว้วัดต่างถิ่นต่างแดนนะครับที่คุณตั้งปฏิฐานเอาไว้แต่ถ้าคนคนไหนไม่ได้ตั้งอะไรเลย ให้ไปไหว้วัดที่ดูแล้วน่าสักการะที่อยู่ไกล ถิ่นฐานคุณซะหน่อยนึงอาจจะต้องเดินทางซะหน่อยแต่คุ้มค่านะครับแต่คุ้มค่านะฮะ แล้วขอให้คุณตั้งใจนะครับในการหาช่องทางรายได้อย่างสุจริตแล้วเดี๋ยวคุณจะออกมาดีเป็นสองเท่าในสิ่งที่คุณตั้งใจเอาไว้นั่นเองนะครับก็ผมนะครับซินแสหลี่หมงก็พยากรณ์ครบทุกกลุ่มแล้วนะครับและครบทุกประจำวันแล้วนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับ คนไหนตามไม่ทันจริงก็ฟังย้อนหลังก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคนไหนอยากจะได้เลขเด็ดเลขเด่นก็ช่วยแชร์บทความ ไปตามกลุ่มนะครับสักสองกลุ่มหรือก็แชร์ในหน้าวอลตัวเองก็ได้นะครับแล้วก็มาขอเลขเด็ดใน inbox ในเพจของผมนะครับก็ผมนะครับซินแสหลี่หมงก็ขอจบการพยากรณ์ไว้ณตรงนี้นะครับไว้โอกาสหน้าผมจะมาไลฟ์พยากรณ์ดูดวงใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับขอให้ทุกท่านนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญกันให้มากๆนะครับแล้วคิดหวังสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนานะครับโชคดีมีชัยดวงดีดวงเฮงกันทุกท่านเลยนะครับครับสวัสดีครับ